เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีบทเพลง อันนี้นะคะ นี่มันเป็นวิถีชาวระยองใช่ไหม เราหัวใจเกินร้อยชาวระยองนะเราต้องช่วยกัน ป้า หมึกที่พาเนี่ยพาไปให้กินปลาหมึกแดดเดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะเธอ เดี๋ยวขออนุญาตท่านสุนทรภู่เก็บภาพในช่วงสุดยอด เดี๋ยวท่านเขากำลังทำอาหารเรามีวิถีในส่วนของการตากปลาหมึกกันด้วยนะคะเราก็ตำกะปิอยู่นะคะ วิถีชาวระยองใจเกินร้อย
เดินผ่าน และก็ได้ กล่าว เป็นบทกวีนะครับ บทที่ 18ได้ เดินผ่าน บทที่ 18 คือเทศบาลตำบลบ้านเพแล้วก็ท่านได้กล่าว
ของเราต้องเมืองระยองนะคะ มีใน การทำนะคะก็หลังจากนั้นแล้วก็นำในส่วนของที่เราตำแล้วไปตาก นะคะ แต่ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านเพ รวมแล้วก็ เกือบ500ชีวิตด้วยกันเราจะร่วมกันโครงการเดินตามรอยสุนทรภู่นะคะถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
ปี 2558 ในวันนี้ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จปี 2558 ในวันนี้ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
ก็น่าจะมีองค์การบริหารส่วนตำบลเพด้วยนะครับเพราะแล้วผมขอเปิดงานโครงการเดินตามรอยสุนทรภู่ประชาสัมพันธ์ชีวิตชาวระยองประจำปี 2558 ครั้งที่ 3 ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะจากนี้ไปนะคะวิถีของชาวระยองจริงๆค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะท่านนายกนายคะเชิญ พร้อมไหมคะคาราวานของเราพร้อมไหมสตาร์ทเครื่องเลย เรานะคะคาราวานของไม่ใช้ความเร็วนะคะ สู้ตายนะคะกลับมาเจอกันที่ ถือว่าเป็นคาราวานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ